วะ
พวกเน็ตโม้ใจ
ไอ เหมียวเดินไปตึ๊กตั้ม <laughs> กูยังไม่ทันทำอะไรเลยตั้มไปแล้วไง
ทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย
แป๊บนะ หมายมาถึงก็หนักตึงเลยเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้อ่ะใช่ไหม ใช่ไหม ที่เราไปตายกันนะ
ต้องทำอะไรกันแล้วมั้ง
ที่เราตายกันนะ นี่ข้างหน้าข้างหน้าบอทเหรอข้างหน้าข้างหน้าบอทเหรอ
บอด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 เราเล่นเล่นริมเขาเลยไอ้โบกลับมาหายไปต้องไปกลางเขาอะ เป็นสไนแม่งกาจะบุยก็มึงอะ
โอ้เกิดมาก็หนักถึงเลย
เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไปอยู่
มาก็หนักเลย
รู้จักเปล่าสไนหัวใจเออาร์
นี่กูพกยาไอ้โอ้
เอ้า
หายยิงเนี่ย ยังยังไม่ตายนี่หว่า
โอ้รู้แล้วมั้ง รู้แล้วมั้ง
หายวิ่งให้ไวเลย วิ่งให้ไวเลยเราอะ <laughs> วิ่งให้ไวเลย เดี๋ยวได้เป็นติ่มซำแน่เราอะ
ร้องเลยอะร้อง
ใครเห็นก็บอกโอ้โหขนมหวานเนี่ยพวกนี้เนี่ย แม่งเสือกไม่มีพี่จีนมันร่วมด้วยเลยเนี่ย
โอ้ โอ้เธอหวานเจี๊ยบเธอหวานเจี๊ยบ
สุ่มอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย โอ้ยวัง
อ๋อดอกปืนเฉยเลยอ๋อดอกปืนเฉยเลย
นะ ปืนแหละ
อ้าวกดผิด มา
อืม เอ อาร์ สูงช้าว่ะ เอ เอ เอ็กซ์ สูงช้าว่ะ
มือโคตรหนัก
พอใส่เกาะป่าวะ ใครวิ่งผ่านข้างหน้า ไม่ใส่เกาะเลยนะกูอะ
ใครอ่ะยิงก่อนนะใครอ่ะ
ไอ้ยิงให้ตายดิ
ตายแล้วตายแล้วน่าจะบอทอะ น่าจะบอทอะ
บอดบอดลึกคนบอดลึกคน
บอทบอทเห็นบอทเห็นมันถือโมซินหรือ
บอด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 
เห็นมันถือมอขึ้นอยู่เลยอะไรทุกอย่าง
อะไรสักอย่าง
โอ้โหมึงก็ไปไกลเกินกูไม่ถึงไหนเลยเนี่ยไอ้โบ้
มามาอยู่เขาเขาสนาย
เข้า ไปก็ได้มั้งเขาทนาย
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้นะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้นะ มีเสียงว่ะ
มีเสียงว่ะ ข้างใน
ตรงไหน
ประมาณเนี้ย
เสียงสไนด์หรือเสียงคน
ประมาณเนี้ย เสียงเสียงเท้าขึ้นอะสีเท้าอะ
เสียงโคไอยเสียงบอทอะเด็
บอทอะ บอท
อืม เสียงบอทมันพูดมันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
บอทยิงว่ะเฮ้ยไอ้โบ้นี่กลับมาเลย
เจอประเด็นใช่ไหมประเด็นใช่ไหม
เออบอทยิงอ่ะ เอาว่ะ
กำลังวิ่งกลับกำลังวิ่งกลับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นไงบ้างอยู่ดีไหมเนี่ยบ้างอยู่ดี
เอ้ยมีมีตัววิ่งตัววิ่งในป่าตัววิ่งในป่า
ตรงไหนตรงไหน mark ดิ ฝั่งไหนยังไง
อ่า มันกำลังวิ่งไปตรงบ้านวิ่งไปตรงบ้าน
อ่ากูวะเนี่ย
น่าจะหน้ามึงสองตัวนะที่กูเห็น
ใช่ไหม มึงล่อความสนใจน่ะกูล่อหลังได้น่ะ
มันมันวิ่งไปทางมึงแล้วอ่ะมึงแล้วอ่ะ
เอ้ยมันกำลังอ้อมเขาขึ้นไปอยู่น่ะ
เขาไหนเขานี้ป่ะเขานี้ป่ะ
เออ
อ้าวชิบหายแล้ว หายแล้ว
หน้าเราเนี่ย ขอบอยู่น่ะโบระวัง
มาร์คให้หน่อยได้ไหม มาร์คให้หน่อยได้ไหม
แถวแถวโซนข้างหน้าเราเนี่ย
อืม โอเค
กูอยู่ไหนละ
โอเค
แต่โซนหน้าๆนี่เนี่ย โอ้มันวิ่งมาหามึงแล้วมั้ง
เอ้ยมันหายไปไหนวะกูหาวะไม่เจอ
น่าจะล้ออะ เสียงตีนไหมล่ะ
ตรงกูปีน
ไม่ได้กินแล้ว
แปลว่าล้อ
ไม่ได้กินแล้ว
แล้วล้อขอบไปดิ มันตรงไปทางทิศหนึ่งร้อยมันก็ผ่า ผ่ากลางป่าผ่ามึงไปอะ เจอไหม
ยังยัง ยังยัง
ระวังนะหายเสียงตีนก็ไม่มี
ใส่หูฟังมาใส่หูฟังมา
มึงฟังผมมันขึ้นสีเขียวได้อยู่ เอ๊ะ อ้อมไปงู้นเหรอ
ไม่กัน
มึงมึงส่องส่องดูดิ ไปเพื่อนเราเดินหน้าต่อเลย
โอเค ติดใบไม้มองใบไม้มองไม่ค่อยเห็น
อืม เพื่อนเปิดโปรดิ
เปิดอยู่เปิดตลอดเลย
เปิดโปรให้หน่อย
เปิดอยู่เปิดตลอดเลย
แบบเห็นขอขอบอกจุดเฉยๆอะไม่จำเป็นต้องบอกตัวอยู่ตรงไหน
บางทีมันก็ใบไม้มันเยอะมันเยอะ
มึงมึงเห็นไหมเขียวเจอตัวไหมเขียวเจอตัว
ใบไม้
กูยังไม่เห็นนี่ไง เห็นปะล่ะ
ชุดแบบกลางๆอะเกือบเต็มอะเต็มอะ
มันจะ วิ่งไปทางเขาสไนแล้วมั้งมึงส่องดูแล้ว
ของสนายยังไม่มีใครมาดูอยู่แล้วจอด
ยิง
กำลังไปอยู่
เกิด มึงยิงปุ๊บนะมันหันไปสนใจมึงกูยิงด้านหลังเลยอะดัก
ไป
สองอะ มันต้องหัวสองแน่นอน
มันจะวิ่งล้อกำแพงไปนู่นเนี่ยกำแพงไปนู่นเนี่ย
ก็ใช่ไงมันวิ่งแล้วก็แพงไปเลย
มันก็ไม่ได้ไกลมากนะก็ไม่ได้ไกลมากนะ
กูกลัวอย่างเดียวไอ้เฮียนอนอยู่ ลุกขึ้นมาตับกูนี่แหละ
เห็นนะถ้าถ้ามันนอนถ้าเห็นถ้ามันนอน
เออเออพวกที่นี่ชอบนอนด้วย
ไปแล้วมือสเกลเราไปแล้วมือสเกลเราไป
อืมพยายามล็อก อืม
ไม่ใช่พ่อค้าพ่อค้าตัวนั้นตัวนั้น เจอเจอ
อยู่ไหนที่ไหนอยู่ไหน
หน้าหน้ารถฝั่งนู้นหน้ารถฝั่งนู้นหน้ารถฝั่งนู้น
มาดิมาดิ มาคร่าวๆไม่จำเป็นต้องมาโดน
อ๋อนารูทอ่ะอ๋อนารูทอ่ะ
มาเกี่ยวใช่ไหม จริงอยู่อ่ะ
มาคือกลางหัวมันเลยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บยังไม่เห็นดี
มองเห็นไม่ไกลขนาดนั้นวะ
อยู่ริมกำแพงเหรอ
เกมมันอยู่บนโขดหินนะ
ระวังตรงฮอเฮ้ย เห็นละ อยู่ซอก อยู่เฉยๆดิ เห็นบ้านอยู่ซอกหินอะ ไอ้สัตว์ยิงกูแล้วไอ้สัตว์
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย ฉันรู้ว่ามันเห็นกูแค่นั้นแหละ
ไอ้ยมันวิ่ง
มา
ไอ้โบ
ข้ามถนนมาวิ่งข้ามถนนมา
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้
หนีหนีนั่นนั่นน่ะหนีนั่นนั่นน่ะ
ไอ้โบ
จิตกำแพงแล้ว กำแพงแล้ว
ความมาก่อนความมาก่อนความมาก่อน
สไนเหรอสไนเหรอ
โกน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 ไอ้เหี้ย รับมือยาก กู บนไว้นะกูอ้อม ต้องเก็บปืนเพื่อนแน่นอนนะ อื้อหือ
แม่งอ้อมเล่นตีนเขากูแน่เลยตีนเขาแน่ โอ้ยโอ้ย
ไหน มันอยู่ไหนมันยิงมา
ริมกำแพงเลยตรงคอตรงคอแพงฮอ อยู่ข้างข้างสัตว์
หรือมันอยู่เนินป่ะน่ะหรือมันอยู่ข้างล่างไง
ไอเฮียหมวกห้ายิงหมวกห้ากูสองเม็ดหลับสองเม็ดหลับ
กระสุนทองอะไร
เสียงกึกกึกเสียงร่วงเลยร่วง อย่าซูมนานเพื่อนอย่าซูมนานเพื่อนอย่าซูม เออ ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
ไหน
เออน่ะ เออน่ะ เออไปยืนนิ่งให้มันยิงเออไปยืนนิ่งให้มันยิง
กว่ามึงจะยิงได้ได้จิ๋ว
ร้อยแขนเจ็บโหลดช้าด้วยร้อยแขนเจ็บโหลดช้าด้วย
จบแล้ว แล้ว เอกล่วงเอกล่วง ข้างหน้าบอดอีกหน้าบอดอีก
หน่อย
สวยจัดสวยจัด โอ้เพื่อนคนหนียาวเลยเหรอยาวเลยเหรอ
เนี่ยต้องเป็นระยะห่างเลย
น่ะตามหลังตีนเขาตามหลังเออตีนเขาเออ เรียบร้อย
กว่ามึงจะยิงได้ไอ้จิ๋วเอ้ย
อื้อหือ มันลากไม่ไป
โอ้โหแขนขา เหี้ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วอ่ะคืนครึ่งแล้วอ่ะพอมันวะ
อืม โอเคโอเค
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ได้อาบน้ำเลย
ประสบการณ์การผ่านตังแบบ หนึ่งล้านบาท
ไอ้สัส โอ้พี่ก็สิบไอ้พี่ก็สิบไอ้เหี้ย
ผีเก้าสิบ ผีเก้าสิบ เอ้ยเหมือนโปรวะเนี่ย
อืม
มันรู้ได้ไง มันรู้ได้ไง ดู replay ดิ ดู replay ดิ
ยิงแม่นจัดแม่นจัด
เรา เราจะไม่อะไรเพราะ
สองเม็ดล่วงเลยสองเม็ดล่วง
เราจะ retire จากเซิร์ฟจีแล้ววันที่เก้านี้
เอ้ยจิ๋วไอ้เซิร์ฟไทยมันเปิดทดลองที่เก้าใช่ไหมทดลองที่เก้าใช่ไหม
อืม
เออไม่แต่เห็นมีคนโพสต์อยู่อะ
มันผิดแค่ร้อยร้อยคนเองไม่ใช่เหรอร้อยคนเองใช่เหรอ
เข้าไปดูในกลุ่มมา มันต้องลงทะเบียนก่อนไม่ใช่เหรอ
เห็น
เออไม่ต้องลงทะเบียนก่อนเออต้องลงทะเบียนก่อน
ไม่รู้อะ เห็น
ดูไอ้นี่มามันมีคนไทย
มีมีปะ
stream อยู่อ่ะมันบอกว่าต้องลงทะเบียนในเว็บ
ไอที่จะเปิดวันที่เก้าเนี่ยนะ
พอละ นอนพอละนอน
ใช่ใช่วันนี้ลงทะเบียนได้เลยรอ
ใช่ใช่ ลงทะเบียนได้เลย
เอ่อเขาเรียกอะไรวะ รอเขาจะแจ้งมาว่าใครได้เล่นไม่ได้เล่นได้เล่นไม่ได้เล่น
รอเขาจะแจ้งมาว่าใคร
อืม ที่ไหนวะในเว็บใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูแชร์ให้ใน TikTok อ่ะมันมีคน stream เกมนี้อยู่อะ
ในเพจมันก็มีไอ้พิมพ์หาในเพจไทยอ่ะพิมพ์หาในเพจไทย
เพจมันก็มี
เออในเพจมันก็มีในเพจมันก็มี
แม่งรู้ทุกจุดเลยนะตัวเมื่อกี้
แม่งรู้ทุกจุดเลยนะตัวเมื่อกี้
อืมวิ่งตามตึ๊ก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 เลยอะ
แม่งรู้ดีเกินเข้าหัวเม็ดเดียวเว้ยเม็ดเดียวเว้ยขึ้นจุดจุดเดียวเลยหัวอย่างเดียวเลยเดียวเลยหัวอย่างเดียว
ไม่มัน มันปาแฟดโดนด้วยนะ
ไม่มัน มันปาแฟดโดนด้วยนะ
อืม มันยังไม่เห็นนี่มันยิงรอเข้ายิงรอเข้าล่วงเว้ยล่วง
มันยังไม่เห็นนี่มันยิงรอ
เมื่อกี้ดูนี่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 มันยิงลากตั้งแต่ดินเลยดินเลยล็อกเลยล็อกเลย
ดูนี่ มันยิงลาก
ไม่ใช่ เพจหนึ่งแต่ว่า
แล้วผีเก้าสิบแม่งยิงเก้าสิบแม่งยิง หมวกเขียวหมวกห้ามันหมวกแตกเม็ดเดียวเม็ดเดียว
กูก็หมวกห้า เกาะหก
แล้วเข้าหัวอย่างเดียวเลยนะไม่มีกระสุนกระจายไปที่อื่นเลย
เออนี่ก็เข้าหัวด้วยหมวกหก
นี่ก็เข้าหัวด้วยหมวกผมอะ
อืม
อืม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จิ๋ว
โอเค